สนับสนุนโดย โรงเรียนดนตรีศิลยา จันทบุรี เลอแปง สนุกหลากหลายอร่อยหลากรส สถาบันสอนการแสดงเดินแบบเซเว่นเซนส์ โรงเรียนรัสเซียบัลเล่ต์แห่งประเทศไทย อู่ AMG ประเสริฐชัยออโต้คาร์ เบนซ์ชลบุรี GAL Fashion Kit น้ำดื่มพาย RO ตราร่มโพธิ์แก้ว
ก่อนนั้นน่ะพี่ประจำอยู่ในกรม แล้วก็ออกไปนั่งเป็นผู้อำนวยการส่วนที่เรือนจำกลางเขาบินนะคะ ก่อนที่จะไปเขาบินเนี่ยก็ทำหน้าที่อยู่ในกรมเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์เนี่ย ก็ต้องทำหน้าที่เรื่องของการทำข่าวการประหารชีวิตนักโทษค้ายาเสพติดรายใหญ่ๆเนี่ยมากมาย ตั้งแต่การยิงเป้านะคะจนกระทั่งขั้นสุดท้ายคือเปลี่ยนโทษจากการยิงเป้าเนี่ยโทษประหารชีวิตเนี่ยจากการยิงเป้ามาเป็นฉีดสารพิษ ซึ่งการฉีดสารพิษเนี่ยพี่ก็เคยคิดอยู่ในใจเหมือนกันนะคะว่าคนเราเนี่ยนะคะ จะไม่รู้วันที่เสียชีวิตใช่ไหมคะแต่คนพิเศษเท่านั้นนะก็คือคนที่ต้องโทษประหารชีวิตนะก็ยังไม่รู้ตัวเองอีกแต่เขาจะรู้ลมหายใจสุดท้ายไงคะลมหายใจสุดท้ายของมนุษย์เนี่ยมีคุณค่าแค่ไหน สิ่งเหล่านี้เราอยากให้ทุกๆคนที่ชมรายการนี้ได้ลองทบทวนดูว่า คนเราเนี่ยจะไม่รู้วันตายใช่ไหมคะ นักโทษประหารชีวิตก็เหมือนกันนะคะไม่รู้วันตายหรอกค่ะ รู้อีกทีก็ต่อเมื่อเวลานั้นเข้ามาถึงในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงแล้วลมหายใจของเขาก็หมดไปมีหลายรายนะคะที่เคยที่ตัวดิฉันเองเนี่ยเข้าไปเป็นสักขีพยานในการประหารชีวิตเนี่ยมีหลายรายที่มีพฤติกรรมหรือมีการกระทำบางอย่างเนี่ย ส่งผล เป็นผลกระทบกับคนรอบข้างดิฉันไม่ใช่ญาติเลยดิฉันเป็นแค่เจ้าหน้าที่นะคะ ยังต้องรับทราบเรื่องเหล่านั้นซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆ เป็นเรื่องที่น่ากลัวสะพรึงกลัวมาก เราเป็นข้าราชการแล้วอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเรายังกลัวขนาดนี้ถ้าเป็นครอบครัวของเราเองคงจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลด และหดหู่จิตใจมาก มีอยู่หลายรายนะคะที่ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านเก่าๆเนี่ยเคยใช้วิธีการให้ล่ำลาด้วยนะคะล่ำลาครอบครัวที่บ้านซึ่งครอบครัวนั้นก็ไม่ขอเอ่ยนามนะคะจำได้ว่ามีการโทรศัพท์ไปลาแล้วก็ ผู้ที่ถูกประหารชีวิตก็บอกกับลูกสาวว่าตั้งใจเรียนนะลูกวันนี้พ่อเป็นวันสุดท้าย แล้ว ลูกก็ถามกลับมาว่า เพราะอะไร พ่อก็บอกว่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับพ่อด้วยนะ ซึ่งลูกเนี่ยก็ร้องไห้แล้วโทรศัพท์ก็ถูกตัดไปเนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้มันยังอยู่ในความทรงจำของดิฉันที่ยังอยู่ในเหตุการณ์นั้นโดยตลอด แล้วบางรายเนี่ยนะคะการถูกประหารชีวิตเนี่ย เราไม่ได้ให้นั่งรถนอกจากคนชราภาพหรือ คนที่ไม่พร้อมจริงๆเนี่ยนะคะก็เดินผ่านต้นโพเนี่ย นาทีสุดท้ายก็ขอเข้าไปกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้นโพของบางขวางเนี่ย เก็บแม้กระทั่งใบโพเนี่ยใส่กระเป๋านะคะรายนี้ซึ่งเราเห็นภาพเหล่านั้นเราก็นึกอยู่ว่า เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหรือไม่เขาเก็บใบโพเนี่ยใส่กระเป๋าเสื้อด้านหน้าอกมาเนี่ย เมื่อถูกประหารชีวิตรายนั้นใช้การยิงเป้าใช้กระสุนปืนเนี่ย หลังจากที่ถูกประหารชีวิตแล้วเนี่ยเราก็ดูว่าใบโพเนี่ยจะเป็นไงใบโพนั้นก็ย่อยยับไปแล้วก็ยังอยู่กับตัวเขาซึ่งมันเป็นข้อยึดเหนี่ยวใบไม้ใบสุดท้ายกับเขาหรือไม่นะคะ เป็นอุทาหรณ์จริงๆนะคะที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งดิฉันพบมาเองแล้วก็ อยากให้ ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจว่าการเป็นนักโทษก็ดีนะคะอย่างพวกตัวดิฉันเป็น ผู้บัญชาการเป็นผู้คุมเป็นผู้ที่ดูแลนักโทษเนี่ยพวกเราก็ตระหนักอยู่เสมอว่า ชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้ฮะ เราเลือกที่จะกระทำได้ค่ะถ้าเราเป็นคนดีสักอย่างเนี่ยทุกอย่างจะเป็นไปตามสิ่งที่เราทำทั้งสิ้น ฝากเป็นข้อคิดอุทาหรณ์นะคะว่า กรรมที่เรากำหนดเองเนี่ยมันเหนือธรรมชาติหรือไม่ มันเป็นสิ่งที่บังคับตนเองได้หรือไม่หรือมันเป็นสิ่งที่ นอกเหนือจากสิ่งที่เรานั้น ทำโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่านะคะไปคิดดูค่ะ
ไหน คนไหนที่ฆ่าลูกฉัน
สองคนนี้นะครับ ถูกจับคดีครอบครองยาเสพติดครับ
ขอสาปแช่งให้พวกแกไม่ตายดี
ตอนนี้สองคนนี้เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยค่ะ
ผมไม่รู้นะครับ เรื่องอะไรกันน่ะ
สองคนเนี้ยเขาบอกว่าเห็นพวกแกอยู่ที่ริมบึง ถ้าแกเป็นคนทำนะ ฉันขอสาปแช่งให้ได้ไม่ตายดี
ใจเย็นก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปพักข้างนอกกันก่อนดีกว่าค่ะ
หนูขอยืนยันค่ะ ว่าหนูเห็นสองคนนี้จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะคุณตำรวจ หนูเห็นสองคนนี้ที่ริมบึงค่ะ
นี่มัน5 วันแล้วนะคะ ทำงานกันยังไงเนี่ย ยังจับผู้ร้ายไม่ได้เลย
ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวกองพิสูจน์หลักฐานนะจะตรวจ DNA ผู้ต้องหาทุกราย แล้วก็เจ้าสองคนนั้นด้วย
อ้าวตรวจพวกเราด้วยเหรอ ผมไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่รู้เรื่อง
แล้วสองคนเนี้ยก็จับพวกหนูเป็นตัวประกันด้วยค่ะ
ไม่นานเกินรอนะคุณผู้หญิง เชิญครับ
ไม่น่าเลย
เอ็งเนี่ยไม่น่าเลยนะ ถูกตำรวจจับจนได้เลยเนี่ย
ถ้าพี่ไม่ชวนผมไปเอายา ก็ไม่โดนตำรวจจับหรอก
จะทำยังไงดีวะ ถ้าตรวจ DNA ติดคุกตลอดชีวิตแน่เลยอ่ะ แหกคุกกันดีกว่าไหมพวกเรา
โอ้เอาอย่างนั้นเลยแหกสิเหล็กนะพี่
ไม่ใช่แบบนั้น ใช้แผงล่อเสือมาติดกับสิ
เออ พี่ฉลาดดี
เออ
เอาอย่างนี้ พี่แกล้งมันปวดท้อง ส่วนผมแกล้งนอนหลับ พอมันมาผมจะจัดการมันเลย
ดีมากเลย เฮ้ย มันมาแล้วเว้ย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะ
ปวดท้องปวดท้อง
อีกสักครู่น่ะ จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจ DNA นะ
โอ้ยปวดท้องมากเลยครับ พาผมไปหาหมอนะครับสารวัตร
ไหนลองเดินออกมาสิ
ผมลุกไม่ไหวครับสารวัตร
มีพิรุธอีกแล้ว ใช้มุกเก่าอยู่แล้ว นั่นนายดำ ลุกขึ้นมาหน่อยสิ ถ้าไม่ลุกน่ะเจอโทษหนักแน่
โอ้โห ลุกก็ได้ แต่ผมไม่ตรวจนะ DNA อ่ะผมไม่ได้ทำ
ไม่เกี่ยวก็ต้องตรวจรู้ป่ะ
ไอ้เปิร์ดกับไอ้ฟุกก็มันเป็นคนทำวันที่เกิดเหตุอ่ะ ผมเห็น ฟุกกับเปิร์ดมันทำ
ใครกันนะไอ้สองคน ก็มีเราสองคนนั่นแหละ และหน้าตาสองคนมันเป็นยังไงอ่ะ
สองคนน่ะ มันหล่อน้อยกว่าผมหน่อย และเตี้ยกว่าผมหน่อย และอีกคนหนึ่งน่ะอ้วน และหัวเถิกด้วย
ดูแย่จังเลยนายดำนะคงดูหล่อกว่านะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ จริงไหม
ยกหาตัวเองวะ
หล่อไหมหล่อไหมเนี่ย
โอ้ โอ้
ใครกันนะไอ้สองคนเนี้ย
ไปแล้ว
นี่รอตัวไป
โอ้ยนอนดีกว่านอนดีกว่า
นอนก็นอน
อุ้ย
แล้วหนูสองคนจะทำได้ไหมลูก
ทำได้ค่ะพ่อคอยดูนะคะว่าหนูจะทำได้หรือเปล่า
แพรวาล่ะ
หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะพ่อ
เก่งมากนะลูกสู้ๆนะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆไหมลูก
สู้ค่ะ
ไปเลยลุยกันเลยไปลูกไป ใครถูกใจก็ บริจาคเป็นสีน้ำวันได้นะครับ ขอบคุณครับ สู้ๆนะ
Very good นะ Very good.
ขอบคุณครับขอบคุณเขาลูกขอบคุณเขา เขามีน้ำใจให้เรานะ เรามีตังค์เท่าไหร่เดี๋ยวนี่เอานับดูซิเรามีเท่าไหร่ครับ หนึ่งกี่ใบ สาม นี่ได้กี่ใบครับ หล่นเอา3 4ใบละ20 7ใบเท่าไหร่ นี่เท่าไหร่60ในนี้80เป็นเท่าไหร่ลูก140เรามีค่าขนมค่า อาหารไปโรงเรียนเลยใช่ไหม ไปลูกไป มานี่มาพ่ออุ้มลงก่อนมาเร็วมาทั้งคู่เลย โอเค
พ่อไปนานจังเลย เดี๋ยวคราวหน้าไปซื้อเองดีกว่า
รอนานไหมครับลูกค้าเพราะมีของกินเพียบเลย
อ้าวทำไมล่ะครับพ่อหิวตาย
หิวแล้วเหรอลูก นี่ของไทยกับใหม่ลูก นี่
พ่อซื้อ อะไรกิน
เต็มหมดเลยอยากกินอะไรเข้ามาเอาขึ้นมาเอาเร็วอยากกินอันไหนครับ
เนี่ย
มีน้ำด้วย
หนูอยากกินอันนี้
แกะเลยแกะเลยแกะแกะแกะ แกะได้